สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะพามาชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูการติดลายเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นลายอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ให้ชมบริเวณรอบๆในโรงงานก่อนนะ ว่าตอนนี้เรามีกระถางเยอะมากค่ะ อันนี้ที่เห็นนะคะจะเป็นกระถางที่ยังไม่ได้เผาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินที่ปั้นขึ้นมาเป็นรูปร่างของกระถางนะคะ ยังไม่ได้เผาไฟเลย นี่ค่ะ ตอนที่ยังไม่สุกนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ เป็นสีดินเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลวดลายที่วาดเสร็จแล้วนะคะ และเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะ พนักงานคนเดิมค่ะ คนเดิมคนเดียวที่ขยันสุดๆ คนนี้นะคะทำหน้าที่ทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้นะคะ คือลายที่เขาทำวันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะพี่ไผ่
ใบเฟิร์น
ลายใบเฟิร์นนะคะ อันนี้ที่เห็นจะเป็นดินขาวนะคะ จริงๆแล้วเราเรียกว่าดินขาวค่ะ ตอนที่ทาจะเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดเผาออกมาแล้วจะเป็นสีขาว วันนี้ลายใบเฟิร์นสวยมากเลยค่ะ โอ้โหหันมาแล้วมองไม่เห็นนะคะมืดเราจะพามาดูด้านหลังค่ะ เห็นไหมเอ่ยอันนี้คือลายใบเฟิร์นค่ะ ค่อยๆบรรจงทีละกลีบนะคะ อันนี้เป็นงาน handmade นะคะ handmade จริงๆ ใช้มือขูดค่ะ นั่งดูไปเรื่อยๆก็จะเพลินมากนะคะ คิดว่าง่าย แต่จริงๆแล้วถ้ามือไม่อ่อน ก็จะไม่ไปตามมือนะคะ บางคนบอกว่าง่ายมาลองทำดูแล้วว้ายทำไม่ได้เลย ต้องใช้การฝึกฝนสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะทำได้นะคะคล่องและชำนาญมากค่ะ ใช้เวลาถึงนาทีไหมคะในการทำพี่ไข่จ๋าหนึ่งลูก
บ่ายหนึ่งก็แต่ละลายไม่เหมือนกัน
อันลายนี้สัก1 นาทีน่าจะได้เนาะ
กว่า
ลายนี้นะคะ1 นาทีกว่าค่ะ ที่จะออกมาเป็นรูปร่างให้เราได้เห็นกันแล้วเอาไปใส่รดต้นไม้กันนะคะกว่าจะเสร็จแต่ละขั้นตอนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็จะยกไปไว้ค่ะ พอแห้งเราก็จะทำการคว่ำคว่ำเสร็จเราก็จะเรียงขึ้นให้สูงๆแบบนู้นอีกทีนึงให้ได้รูปทรงที่กลมนะคะ จะได้ไม่เบี้ยว ดูหน้าคนติดลายไปก่อนค่ะเคร่งเครียดมาก <laughs> นี่ อันนี้ค่ะทาดินขาวลงไปนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อันนี้เป็นดินขาวนะคะ เผาออกมาแล้วจะเป็นสีขาว แต่พอทาแล้วจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นดินแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเป็นดินก้อนนะคะ เอามากรองค่ะ ให้ละเอียดก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอามาทาแบบนี้ค่ะ ทาเสร็จแล้วให้มันๆนิดนึงแล้วก็ขูดต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้สำหรับลายใบเฟิร์นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพบกับลายอื่นต่อนะคะ จะพามาชมกันเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ใครอยากเห็นวิธีการทำนะคะ ติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube นะคะ กระถางแดงราชบุรี หรือว่าไฟเจริญดินเผาโรงงานเจเปิลนั่นเองนะคะ ฝากเพจฝาก YouTube ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ